ขนมดอกจอกนะคะเพื่อนๆ แม่พิมพ์ต้องร้อนนะคะ ร้อนแล้วเราก็สลัดน้ำมันนะคะ แล้วก็แป้งเนาะแป้งที่เราเตรียมไว้งาเราก็คนไปเรื่อยๆเนาะให้งาเขาทั่ว นี่นะคะแล้วก็สลัดนะคะ ลงไปเลย นะคะรอสัก10 วินาทีนะคะเพื่อที่จะให้เขา เขาเรียกว่าแป้งเขาเซ็ตตัวเราค่อยดึงแม่พิมพ์ออกนะคะ เราจะรอสัก10 วินาทีนะคะเพื่อนๆ เราก็ขยับนิดนึงนะคะกลัวก้นเขาไหม้เนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เนี่ยค่ะเขาจะเซ็ตตัวเพื่อนๆเห็นไหมคะ เนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาขึ้นมาดัดเลยค่ะเนาะ เคาะนิดนึงนะคะเคาะให้น้ำมันเขาหลุดเนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยไหม เนาะยายน้อยใช้แม่พิมพ์เบอร์3นะคะ เบอร์3เนาะ สลัดนะคะสลัดนิดนึง